สวัสดีครับโอ้โหเต็มยศ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
นี่
นัทเทล นัทเทล
เทศกิจในกินเลยนะ
มินิคอนครั้งต่อไป
บอกพี่จัน ใช่ป่ะ
ไม่ฝนเนี่ย
บอกพี่จันนะ นัด
นี่ถ้ามียัน
เซ็นด้วยดิแม่ เอาไม่ใช่ ยื่นผิด ปฏิทินไม่ต้องเซ็นหรอก
เขาบอกธนาชวนจะไป
นะครับ
แกงเป๊ะ
แกงเป๊ะแกงเป๊ะ
แกงไหนวะ
ไปสงขลากันไหมครับ
โดนเลย
โดนละโดนละ
โอเคนะโอเคนะ
พี่อัด
ไปปะเนี่ย
โอเคนะ
เอ่ยชื่ออีก
จ๋า
เดี๋ยว
เฮ้ยเป็นอีก
ไป สงขลากันไหมครับ
อย่าเพิ่ง
เว้ย
กับพี่ปูครับ พี่โบอ่ะ
ไม่มา ไม่ไงไม่ สนิท
เช็คชื่อพ่อ
แหมทำไมเราจำชื่อไม่ได้ไอซีดีเขียนโปรดิวเซอร์อยู่3 คน
โดนอีก
แบมือ
เดี๋ยวไปติดรถเขา
รถใครไม่รู้
นัทเทล
เมื่อกี้
เฮ้ยของสั่ง
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาให้เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อกี้ให้ฝั่งน้องเขานั่นให้
นัทเทล
ครับ
แล้วข่าวมินิคอนครั้งต่อไปนี่เป็นนัดว่านเหรอ
เออใช่มีมินิคอนนัดว่านด้วย
นัดว่านนี่ ควรไปดูดีไหมเนี่ย
โอ้โหก็มีทั้งว่านแล้วเนี่ย
อยากดูแต่ว่านอ่ะโอ้โห
โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บ
แรงนะเต้เดี๋ยว
มาอยู่ในดงนี้นะแต่พูดอย่างนี้
นัดว่านเนี่ยนะ อยากดูว่านอ่ะ
ตอนอยู่คอนวันที่21อ่ะอ่านป้ายพี่ออกมา
อ่านยาวๆเป็นบรรยายไม่ใช่ป้ายพี่บ่าวอ่านได้อ่านเห็น
เห็น
อ่านเห็นครับเห็นแต่ถ้าไฟสว่างมากๆแบบใหม่ ไม่ออก
อ๋อ
ต้องหลีลงหน่อย
ใช่เพราะว่ามันจ้าตัวมันติดกัน
ไฟก่อน
โอ้ยตัวโอด้วยนะ
ว่านนะดูแต่ว่า
ตัวโอนะ
ออกมาปิดตา
เฮ้ย ไหนอ่ะ
นัด
ถ้าเจอก็ให้
นัดทางโน้นเขาบอกมือครับ
พี่น้ำหวานบ๊ายบายสวัสดีครับ เอ้า
เก็บไปแล้วเป๊ะเขารับปากแล้วนะว่าจะไปส่ง
แหม
ไม่ไปหมดเลยนะ
ทำตามสัญญากันด้วยนะทำตามสัญญากันด้วย
ไปเข้าดาวข้างๆกันเลยนะ
ต้องขึ้นมาบนเวทีนะ
ถ้าพี่ขึ้นล่ะ
แล้วโบ
วันที่ 10
สงขลา ไอ้ใครไม่ไปสงขลานะ
<laughs> เอาเลย
ขอบคุณครับ อ้าว
ตรงนี้ได้ข่าวว่าโดน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ได้ไป เราแอบมีธุระก่อนนิดหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับแต่มันเจ็บคอ
เจ็บคอมัน
เขาไม่เห็นบอกเลย เขาไม่เห็นบอกนะครับ
เหรอ
เขาจะแอบบอก
ไม่บอกก็คือไม่มาไง
สรุปก็ไม่มาก็รอนบอกรอนก็ไม่มา
ก็สองคนนี้มีมินิคอนต่อแต่คนอื่นไงคนอื่นไม่แน่
ไปได้ไง กระซิบกระซิบอะไรน่ะ
โอ้ยโดนเลย โดนอีก
ถอยรถหรือว่า เราควรถอย
ไม่ น้องบอกไม่มาไม่มีอืม
สรุปมาไหมเนี่ย ไม่มา โหถ้ารู้พ่อเลี้ยงกินแล้วเนี่ย
ค่ะ ปึ๊บ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ ธัญญาด้วยนะนัท ไปแล้วใช่ไหมโอเค